สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอาเจนาและก็ทีมงานเพลงติดกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาเจนาจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเกมออนไลน์ที่น่าสนใจกัน ตอนนี้มีเกมออนไลน์แนว MMORPG อยู่เกมหนึ่งค่ะ ซึ่งเปิดให้บริการบนแพลตฟอร์มของ Steam สดๆ ร้อนๆกันเลย กับเกมที่มีชื่อว่า Astrellia Royal นะคะผลงานจากทีมผู้พัฒนา Studio X นะคะซึ่งกระแสของตัวเกมก็มีทั้งคนชอบและก็ไม่ชอบนะคะ อย่างไรก็ตามตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการในรูปแบบ Free to Play นะคะ เอางี้เผื่อใครที่กำลังมองหาเกมออนไลน์เล่นอยู่ในตอนนี้นะคะ เราไปรู้จักกับระบบต่างๆของเกม Astrellia Royal กันดีกว่าว่ามีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ตัวเกม Astrellia Royal ค่ะ ทางทีมผู้พัฒนาเกมเนี่ยตัดสินใจเลือกใช้ Unreal Engine 3 ในการพัฒนาเกมค่ะ จึงทำให้เกมนี้เนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของรายละเอียดกราฟิกสักเท่าไหร่ ดังนั้นใครที่อยากจะเห็นกราฟิกอลังการงานสร้างตามยุคสมัยของเกมนะคะ เกมนี้ไม่สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้สักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามทีค่ะ กราฟิกภายในเกมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ ตอนใช้เอฟเฟกต์เนี่ย skill อลังการงานสร้างใช้ได้กันเลยนะคะภายในเกม Astrellia Royal นี่คะมีสายอาชีพให้เราเนี่ยเลือกเล่นทั้งหมด 5 อาชีพด้วยกันค่ะ Warrior นักรบ Archer นักธนู Mage นักเวท Assassin นักฆ่า แล้วก็ Scholar ผู้สนับสนุนนะคะ ซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็มีหน้าที่แบ่งออกไปอย่างชัดเจนนะคะ ดังนั้นใครอยากจะเล่นอาชีพอะไรเลือกกันดีๆนะคะ ที่สำคัญตัวเกม Astrellia Royal เนี่ยไม่ได้มีการล็อกเพศแต่อย่างใด คงถูกอกถูกใจเกมเมอร์ที่เบื่อเบื่อนะคะว่าเกมนี้มีการล็อกอาชีพ ล็อกเพศ โอ้ย ลองเล่นเกมนี้แล้วกัน ถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนกับ Astrellia Royal ค่ะ ตัวเกม Astrellia Royal นี่ค่ะก็มีระบบที่น่าสนใจ ซึ่งนั่นคือการตามหาการ์ดภายในเกมเรียกว่า Astel นะคะเราสามารถที่จะเรียกอัญเชิญคู่หูออกมาช่วยต่อสู้ได้นะ สามารถเรียกพร้อมกันเนี่ยสูงสุดถึง 3 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็สามารถกดสลับสับเปลี่ยนไปมาได้สูงสุดถึง 8 ตัว ภายในเกมตอนนี้มี Astel นะคะให้เลือกใช้มากกว่า 37 แบบนะคะ แน่นอนว่าแต่ละตัวก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกันออกไป รวมไปถึง skill ด้วยนะคะซึ่งนอกจากนี้เหล่า Astel แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าผู้เล่นฝึกฝน Astel ของตัวเองให้แข็งแกร่งเนี่ยมันจะส่งผลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเลเวลของ Astel เนี่ยมันจะช่วยทำให้การเก็บเลเวลของคุณเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะกลับมาพูดถึงในเรื่องของระบบอาชีพภายในเกม Astrellia Royal กันอีกสักเล็กน้อยนะคะ ตัวเกมแม้ว่าจะมีเพียงแค่ 5 อาชีพเท่านั้น แล้วก็ทางทีมผู้พัฒนาเกมเนี่ยพยายามที่จะเน้นไปที่ระบบ Astel เป็นหลักนะคะ ทั้งนี้อาชีพภายในเกมมี skill ให้เลือกใช้มากมายหลากหลาย skill เลยค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของผู้เล่นว่าตอนนี้อยู่ในระดับไหน ยิ่งเลเวลสูงมากเท่าไหร่ ก็มี skill ให้เลือกกดใช้มากเท่านั้นนะคะ และด้วยความที่ว่าอาชีพภายในเกมมีน้อยจึงทำให้ผู้เล่นสามารถที่จะเรียนรู้ถึงบทบาทสำคัญๆ แล้วก็โฟกัสหน้าที่หลักของตัวเอง เวลาลงปาร์ตี้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาพูดถึงระบบ gameplay ของ Astrellia Royal กันบ้างนะคะ ตัวเกมเป็นในรูปแบบล็อกเป้าหมายแล้วกดโจมตี ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เราออกคำสั่งเหล่าคู่หูของเราเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากกว่าปกตินะคะ แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยชื่นชอบระบบ gameplay ในรูปแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกม MMORPG สุดคลาสสิกอย่าง World of Warcraft นะคะหรือ Final Fantasy 14 ออนไลน์เป็นต้น นอกจาก gameplay ในด้านเก็บเลเวลแล้วเนี่ย เชื่อหรือไม่คะว่า gameplay ในด้านของ PVP ก็สนุกไม่แพ้กันนะคะ มาถึงจุดที่อาจจะเป็นข้อให้เพื่อนๆเนี่ยพิจารณาเกม Astrellia Royal นะคะนั่นคือในเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้เนี่ยโซนอเมริกาเหนือนะคะมีค่า ping อยู่ที่ราวๆ300 กันเลยนะส่วนอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นี่คือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีใต้นะคะค่า ping จะอยู่ที่ราวๆ150 จนถึง 200 กันเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าใครที่ใช้โปรแกรม VPN เพื่อลดค่า ping ก็อาจจะทำให้เล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่กังวลว่าเอ๊ะ เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วเนี่ยจะรู้เรื่องหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวเกมก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้เข้าใจเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยอาเซนัทมองว่าตัวเกม Astrellia Royal เป็นเกมออนไลน์ที่เล่นได้เพลินๆถึงแม้ว่าระบบภายในเกมตอนนี้จะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอยู่บ้าง ปัญหาเรื่องบั๊กจุกจิกต่างๆ แต่เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเกมเพิ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วง patch แรกๆนะคะ ใครที่อยากจะลองเกมนี้ลองจัดดูแล้วกัน ตัวเกมเปิดให้บริการในรูปแบบ Free to Play บนแพลตฟอร์ม PC ของร้านค้า Steam นะคะ ไปโหลดมาเล่นกันได้เลย สุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ทางอาเซนะและก็ทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ที่ www.playunti.com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube PlayUlti กันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย ซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาเซนะตั้งใจทำขึ้นมา ให้เพื่อนได้รับชมกันสำหรับวันนี้อาเซนะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ